พอมาเล่นมาเล่นเขาจะซ่อมรถเขาจะซ่อมรถมึงจอดบังไว้มึงบอกเพื่อนจอดบังไว้เขาจะซ่อมรถ บอกเพื่อนจอดบังไว้นะเขาจะซ่อมรถไอ้ปืนไอ้นี่ปืนเขาเหรอ
เฮ้ยมาเลซ้ายดิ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  มาเลซ้ายเลซ้าย สามตัวฟรีสามตัวฟรีเลย
มีใครอยู่ในรถปะ
มาดิซ้ำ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 ดิ
มาเลยซ้าย
รีบเลี้ยวศพขึ้นนะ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 ดิช่วยยิงหน่อยดิช่วยยิงหน่อย
พี่ต้องซ้ำพี่
ดิช่วยยิงหน่อยดิช่วยยิงหน่อย ล้มล้มล้มรีบศพนะ รีบศพนะรีบศพนะ สวยรีบศพไปศพนี้ศพนี้สวยศพนี้ศพนี้ศพขึ้นรถศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถดิ ไปเร็ว เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือไปเลยไปเลยไปเลยไปขึ้นขึ้นขึ้นมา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 เร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
มานะเพื่อนเข้ามา
ไปก่อนเลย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  ขึ้นมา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  สวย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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
พี่แจ้งศพผมที่เอามาเมื่อกี้น่าจะแคสนะพี่
เอาฮะ แคสเลยเหรอ แคสเลยเหรอไอสัตว์เอาดีๆแคสเลยเหรอ
ผมขอดูห้องในนิตยสารคุณ
ห่อดิรีบห่อดิรีบห่อ
อันนี้ห่อเลยป่ะพี่
ห่อเลยห่อเลยห่อสวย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 เลย ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 หล่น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 มาดิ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  ขึ้นมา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 เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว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  ห่อเลยนะห่อเลยนะไอ้สองนะมึงเอาศพคืนไว้นะไอ้เหี้ยนั่นน่ะเอามาคืนนะน้องศพอ่ะ
ได้พี่ได้ได้
ห่อศพเลยนะห่อศพเลยเอ้ยมึงเอาศพให้กูอันนึงก็ได้นะจริงๆอ่ะเอ้ยแต่มึงไปห่อแยกดีกว่าเพราะว่าพี่เดี๋ยวพี่ช่วยเพื่อนต่อ
ครับพี่ได้ครับ
พี่แจ็คพาผมไป ไอ้ที่เผาอะไรพี่
ได้ได้ได้
ไปช่วยเพื่อนก่อนไหม
ไม่ต้องได้มีรถเลย เอาไปเมืองน้อง
ได้ครับพี่
เออโดนจับพร้อมกันเยอะเลยน้องไม่ต้องกังวลว่าเล่นได้เว้ยมันโดนจับพร้อมกันเยอะเว้ยดูเด็ก2เคสพร้อมกันเลยเนี่ยตรงเนี้ย
สาม
สามเคสเลยสามเคสเลยข่าวดีจีเคสหนึ่งสามเคสอะ เอาศพมาให้ได้นะน้องไม่ปล่อยนะศพเลยนะของเราไม่ปล่อยเลยนะเว้ย
ผมแม่งบั๊กว่ะแม่งซ่อมรถไม่ได้
มีตังค์เนาะไม่มีตังค์นะ
ขอบคุณครับพี่แจ็ค
ครับ ซ่อมรถแป๊บ เอ้าทำไม อุ้ม3-4 คนแม่งแคสทำไมอุ้มไฟใหญ่ไม่แคสวะงงจัด งงจัด
I'm tired of buying jewelry, finna buy some land. They still tryna figure out who I am, who I be. Pillow talking to these hoes, that shit weak. They say money talk, put diamonds in my teeth. I be Louis down with Jordans on my feet. Niggas messed up in your yard like trick or treat. You better play your cards right, you better not ever reach. For this chain over here, I put you underneath. Yeah, I rep that five, but I put you 6 feet. Let's go, get some money, fuck the bullshit. Hell yeah, I make some meals off my tools, bitch. Hell yeah, I make
มอนรวมไหน
off my merch too.
ไม่รวมพี่
I got yellow diamonds
อ่ะเหรอ
บนโปรเจกต์เขาอยู่บนโปรเจกต์
Niggas only killers on Pro Tools. Old lame ass nigga ain't got no
บนโปรเจกต์เขาเพื่อนเราอยู่ รถคิวเป็ดว่างแล้ว
Glance I flexing on these niggas like I'm Hulk Hogan.
เนี่ยเขาอยู่น่าอยู่สองคนพวกมา
ไอ้คุกมาดิ3-4 คนเองมาคุกดิมาคุกดิมาคุกดิ3-4 คนมาคุกดิคุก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 มาดิมาดิมาดิ มายาวเลยมา
ถ้ามึงพี่แจ็คได้ก็จบแล้ว
กูจะได้ยาวกูจะได้ยาวกูจะได้ยาวแล้วกูประมูลแล้วกูเต็ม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  แล้วกูประมูลแล้วกูประมูลแล้วกูเต็มแล้วกูเต็มแล้วกูเต็มจัดแล้วกูเต็มจัดแล้วกูเต็มจัดมาเลยมาเลยมาเลย3-4 ตัวมาเลยมาเลยมาเลย มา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  มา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 
ถึงแล้วพี่ถึงแล้วถึงแล้ว
โคเคนว่ะ
แล้วบล็อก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 บ้างโซนบ้างโซน
นะพี่
บล็อกคอบล็อกคอมาบล็อกดิมาบล็อกดิ
มา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แท็กมานะแท็กมานะ
เล่นได้นะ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 
ผมกับบอลแท็กเองสองคนไป
มีปืนช่วยนะมีปืนช่วยนะเล่นได้นะ
จามคันนึง
ไม่ได้ไม่ได้
รถแรกเขาพังง่ายนะ
ไอ้มึงรถไอ้รถที่เป็นลายรถแรกรถไอ้เนี่ยรถลายเนี่ยเออ เนี่ย
พังง่ายนะ
พังง่ายคันเนี้ย
เฮ้ยเสริมหน่อย
เฮียดิดไปไอสัตว์เอ้ยดิดเอ้ยน้องยังไงเนี่ย
อยู่กระจกดำอ่ะ
ฟังนะมึงเอาให้เขาข้ามเราบอกเขา
เข้าคุกอ่ะ
หลังคุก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 ด่วนหลังคุก
หลังคุกนะหลังคุก
โดนนะโดนนะหน้าส้มนะหน้าส้มนะ
รถน่าจะพังยากนะ
เต็ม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  ไอ้รถกูเต็ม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 จัดรถกูเต็มจัดรถกูเต็มจัดยังไม่ลดเลยยังไม่ลดเลยยังไม่ลดเลย
พลิกพลิกพลิก
ยังไม่ลดยังไม่ลดเลยยังไม่ลดเลย
ชน
ยังไม่ลดเลยยังไม่ลดเลยรถยังไม่ลดเลยรถยังไม่ลดเลยรถยังไม่ลดเลย ไอ้เอาดิจะพังแล้วคันนั้นจะพังแล้วหนีแล้วคันนั้นหนีแล้วนี่จะพังแล้วจะพังแล้วหนีไปไปตามตามตามคันนั้นตามคันนั้นตามคันนั้น
ตามอยู่ตาม รถแรงเกียร์ควาย
ไปไปไป
เนาะโน่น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 หน้าคุกฝั่งหน้าคุก
ลายก่อนเลยมั้ง
คุกอ่ะ
เหินเขา
ไปแล้ว
เข้าดิเข้าดิเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยถ้าเหินเข้าเข้าเลย
ตามมาดิตามมาดิ
ตามเลย
ออกไม่ได้อยู่แล้วออกไม่ได้อยู่แล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้าไม่ได้ฟรีเลย
ไอ้พี่อยู่ไหนกันอ่ะตอนนี้
ในคุกในคุกน้องในคุกในคุกในคุกกูลังเหินไป
เอาวนกลับไปคุกนะวนกลับไปคุกนะ ตามมาแล้ว เหินออกจะเหินออกไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ไปพี่
พังรถมันจะพังนะ
อยู่ไหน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 ข้างนอกปะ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 
อยู่หน้าคุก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 
เอาตัวในคุกก่อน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  อยู่ตรงข้างหน้าใช่ไหมอยู่ตรงข้างหน้าคุกใช่ไหม
สวยพี่หยองสวยพี่หยอง
คุกวนหน้าคุกวนหน้าคุกวนหน้าคุก
กลับไปข้างหลังได้นะกลับไปข้างหลังได้ดักได้นะดักได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะมันเล่นได้นะในคุกอ่ะ
ผมดัก ขับเหมือนเดิมที่เดิมที่เดิม
เขาเริ่มเขา
มี3 4
จะหนีจะหนีจะพังแล้วจะพังแล้วจะหนีแล้ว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 จะหนีแล้วจะหนีแล้วอยู่รู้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 
เฮ้ยพลิกรถพลิกรถพลิกหยุดหยุดหยุดรถพลิกแล้วรถพลิกแล้ว
เต็มอยู่เต็มอยู่เต็มอยู่คันนี้เต็มอยู่คันนี้ไม่พังไม่พังคันนี้ไม่พังคันนี้ไม่พัง
กำลังสอง
สี่คุยแล้วมึงเสาสี่คุยแล้วมึงเสาสี่คุยแล้วมึง
ที่ระบึงไงเอ๋ยตัดที่อยากไปบ่นไว้กระจอก
สวยยิงไปดิดิยิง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 
ต่อต่อยด่ามาก
ยิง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 
ไอ้เหี้ยหาสัตว์อย่าไปบ่นหรอจอกหาสัตว์ เหี้ย
ไอ้มาดิมามึงเสาสี่ป่ะมึงเข้ามาเสาสี่นะมึงเข้ามาเสาสี่นะเสาสี่นะเออมึงลงเลยรอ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 ลงเลย ลงเลยลงเลยลงสวยสวยสวย มันออกไปยังออกไปแล้วมันออกไปยังเนี่ยมันอยู่เนี่ยมันวิ่งอยู่เนี่ยมันวิ่งอยู่เนี่ย
ออกไปข้างนอกพี่ออกไปข้างนอก
นี่ไงตัววิ่งอยู่นี่ไงตัววิ่งอยู่เนี่ย
ลงลงลง
มาเล่นในคุกเลยมาเล่นในคุกเลยเล่นได้มาเล่นเลย ตกมา
ตกขึ้นรถ
สุดท้ายวะสุดท้ายวะ ได้ไปได้ไปได้ไปขึ้นมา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  ขึ้นมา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 
มาหนึ่งพี่ พี่กำลังเอาเพื่อน
มีตัวเข้าเพิ่มนะรถแลนอ่ะรถแลนมีตัวเข้า
เฮ้ยพูดหน่อยดิเฮ้ยพูดหน่อยดิเยี่ยมไหมวะพูดหน่อยดิเฮ้ยไม่พูดอะไรเหรอมึงอะ ฮะ พูดหน่อยดิไม่พูดอะไรเหรอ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  ไม่พูดอะไรเหรอมึงอะ ฮะไม่พูดอะไรเหรอพูดอะไรดิเฮ้ย
สวยยิงกดไว้ยิงไว้สวยพี่กดไว้พี่
ยิงเนี่ยเอาให้ลงดิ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 เดี๋ยวกูลงไปศพเองเดี๋ยวกูลงไปศพเองเดี๋ยวกูลงไปศพเอง เดี๋ยวกูลงไปศพเอง
อยู่ไหนกันนะอยู่ตรงไหนนะ
ในคุกในคุกมาในคุกในคุกเสาสี่
บางยิงหน่อยพี่บางยิงหน่อยพี่บาง
เก็บมือเพื่อนเหมือนดีกว่า ไอ้พี่กำลังไป
กูไม่ต้องเข้ามานะเพื่อนหลุดแล้วนะกลายเพื่อนหลุดแล้วนะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดไอสัตว์ไม่หลุดไม่หลุด มึงมองไงให้หลุดวะ
ผมเห็นเพื่อนเหลือคนเดียวนะพี่ในคุกอ่ะ
เหลือคนเดียวเหี้ยอะไรยังอยู่ตรงหน้าเต็มเลยมึงมั่วแล้วไอสัตว์
ข้างในนะพี่ข้างในเลยข้างใน
เออเนี่ยกูอยู่ข้างในเนี่ยกูอยู่ข้างในกันเนี่ย
ที่ตรงเนี้ยเพื่อนหลุดแล้วที่พี่เพิ่งมานะ
ไปงั้นออกกันออกกันออกกันออกหอสวนแล้วงั้นออกหอสวนเลยออกหอสวนเลย ไอ้ศพมึงหลุดแล้วเหรอวะทำไมศพแก๊งมึงหลุดบ่อยวะ
มีโทรรถ
ไอ้ศพมึงหลุดเหรอวะ
รถมา
หลุดเมื่อกี้หลุดครับหลุดมันหลุดเนี่ยศพหลุด หลุดครับหลุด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 
พี่แจ็คพี่ได้เคสแล้วพี่
เคสกูไปไหนไม่รู้หลุดอีกแล้วโคตรเซ็งเลยไอ้เหี้ยอะไร
ไม่ผมได้มาเคสหนึ่งที่เอามาเพื่อน
รถไหนครับพี่หรือว่าเจอพี่ก่อน
ตรงนี้ตรงประตูทางออก
ไปหาไปหาไปหา
เดี๋ยว
ไปหาไปหาไปหา
ไม่ติดกำแพงมาไม่ติดกำแพง
หาเพื่อนไปหาเพื่อนหาที่รวมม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 า
พี่จีสั่งเลยพี่
นี่มึงอยู่ไหนกันไม่มึงเอาตัวรอดก่อนตอนเนี้ยมี5 คนเอง
ได้
เอาตัวรอดก่อน
ชิว
ไอ้บ้างจะเอาเคสให้กูไหม
เองได้รถดุดแล้วอ่ะ
ให้พี่เมโทรอุ้มเลยก็ได้ถ้ามีเคส
ไม่มันมีเคสของกู
มาตรงกลางได้ป่ะมาตรงกลางได้ป่ะมาตรงกลางได้ป่ะ
เอาส่งไปกูดิจีอยู่ไหน
อยู่ในเมืองพี่ในเมือง
เดี๋ยวพี่ไปหาพี่ไปหามึงห่อยังไม่ห่อใช่ไหมเดี๋ยวพี่ห่อเอง
ยังพี่ยัง
มึงห่อรอเลยมึงห่อรอเอ้ยไม่ต้องห่อเดี๋ยวห่อเองเดี๋ยวห่อเองเดี๋ยวไปเอาอยู่ไหนอยู่ไหน
มาแลนด์เลยพี่ตรงแลนด์เลย
ได้ได้
Let's go, get some money, fuck they plan. I told her.